วโต้มบักเตียงพี่น้องสุกู่ซู่คนจะกวดขวดอะไรแบบนี้ถึงเวลากวดขบแล้วต้มบักเตียงเช่นขนมจีนเส้นขนมจีนแม่กาแล้วกาอันใส่หวดปลาหมึกสวดปลาหึกพี่น้องสุกู่ซู่คนเป็นวดแบบว่าขวดขบแบบว่าสุดยอดเลยพี่น้องเตียงตับพี่น้องย่าให้เหลืออันนี้เป็นปลาหมึกปลาหมึกลวกปลาหมึกลวกนี่พี่น้องสุกู่ซู่คนเป็นกระเสกป่จ้ะใช้ปลาหมึกสุด อันนี้สดปลาหมึกสดปิงปิงโอ้ยส,สดสำนึกใจด้ปลาหมึกสดเลยพี่น้องบอยเบิ้งเ,เอาพี่น้องซุกุกุนมีหอดปลาหมึกลวกแล้วก็ปลาหมึกสดสิกินกับตำมบกแตง็งตำมบะแตง็งขนมเซนพี่น้อง,องโอ้ยสดสมนยแตนไรบ้า,าอันนี้เป็นสดสดปิงปิงประธานไดนลวกบัดอันนี้ี่เห็นไหมที่มี้แบบผีว่างอยู่นี่ ลวกแล้วสุกแล้วแต่ว่าอันนี้ดิบพูดนะผักก็คือเกลูคนผู้เกลูก็กินผักแบบคือเกลูนี่ละจ้าหิมะพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องสุกุลสกุนเบิร์เอาเบิร์เอาตำบักแตงใย,ยชมพูเปนบบจจนน็นแต่แสบบดจ้าเจ๊พี่น้องบอกว่าเราทำไมแต่ไม่ปูนีกติกันปูนอีดีปีปีปีสบายปูนอีดีปีปีปีสบายมาซอยคนนี้ อะไรกับมือนั่นหนีบกันโปเหมือนพี่น้องเลยผู้ดอีพีอีโปเหมือนพี่น้องสุขสุขัสสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขสูขคนสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขสูขคนวันที่สิบเจ็ดเป็มือหนึ่งวันที่สิบเจ็ดเป็นไใบแน่ถือเลขเมื่อวานนี่พูดนะอันนี้มีปลาหมึกลวกแล้วกับปลาหมึกสดพูดนะเบิ้งเอาต้มหมกแตงขนมเส้นปลาหมึกลวกกับปลาหมึกสดตีกัน มันแบบลดสั่งนึงแต่ไม่พี่น้องสุข,ขูสู่คนแฮปปี้แฮปปี้วันผฤหัสเดย์แฮปปี้วันผฤหัสเดย์ทูเอฟวีวันแฮปปี้วันผฤหัสเดย์แฮปปี้วันผฤหัสเดย์ทูเอฟวีวันแฮปปี้วันผฤหัสเดย์แฮปปี้วันผฤหัสเดย์ทูเอฟวีวันแฮปปี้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 วันผฤหัสเดย์ทูเอฟวีวันไม่ได้แน่แน่ถือหัวบโวราณ นั่นคือชิบหัือหวยกัต่าเป็นลมชิบหัวจูคนอือออกยังก็ล่ะข้างทองออกแปดสองข้างล่างออกหกเจ็ดอือนี่ฉพูดกับถืออือมันะเลยสันแต่โอ้โอ้มันล้นตมันล้นจัดเต็มไปเลโอ้เดี๋ยวนั่นมันน่อยยัพูดถึงไปแสนก็บาทอือ คานคนเป็นผู้โชคดีคุณจะร่ําจะรวยคุณจะมีโชคมีลาภค,คุณจะมีวาสนาอืมถ้าคุณเสี่ยงดวงคุณจะมีโชคมีลา,บ,าบว่าสีว่าสิรอดมาได้หร่เอ้ยเชี่ชยโชคทีจจะมีลาบะกูื่อกันปั้นเลยจำเป็นต้องซื้อไงเพราะว่าเขาบอกว่าคุณจะมีโชคมีลาบไงมันก็ได้ซื้อเออเรื่องของเรื่องนะั่นน่ะวาสีวา้อกระดิอืม มาลุยมาที่นี่ลุยลุยลุยเผื่อู้หูไปหรอกไอ้อันนี้เป็นปลาหมึกสดเครับปลาหมึกสดกับปลาหมึกลวกนี่เอาเทียบกันเนี่ไปผิดไปหรอกอันนี้ลวกอันนี้สดไม่นู้เลือดสมัยฑปแต่ไม่ไปหรองสดก่อนมาที่นี่ก่อนสีกินสดก่อนก่อนสีกินปลาหมึกสดปลาหมึกลวกสดก่อนเผื่ออู้หูเผออ๋อไม่ได้บอกผิดโอ้บอกผิดไหมเป็นตะไน่มาพี่น้องมากินนล้วกันไม่นู้เลือดสมัยฑปแต ủa không mặc lên đấy ạ ờ ba cái này nó <laughs> ai kim đám nó duyên nó อรออืมกรอบบเหนียวกรอบมากอันนี้ลวกแบบสะดุ้ง กรอบถ้าอยากให้ไปมือกรอบแล้วลวกลวกแบบสดุง้งลวกอะไรมันแซน้ำเย็นแชน้ำเย็นมาเนี่ยมันสิดีตัวมันสิกอรบอบมันบเนียืม thứ năm bây xài máy đến đi xây vào rồi và mức sốt ก็มื้อสุดก็ะสจก mm <laughs> you อ so ้วยเปบนขอเนาะขอเวลาด้วยแปบนแบบเปสูบเสกอะไรต้วแต่บอกเคี่ยงสูบเสกแบนี้ Mm hmm ใจเก็บขาดซูปเซนที่เดียวเหมือนเป็นกิโลโอ้อเพร็แห้งมาที่หนึ่ง mm กินผักเป็นนัวเป็นควาย ีสัส่นขอบต้งมแมันเลยคิอมันตันเห็ดเห็ดเห้เห็ดเป็นจันายสดนามมนุษย น้ำปลาดาวพี่ยิ้มหมั่นถึงใจฟังพี่น้ำปลาดาวเป็น,นปแบบนี้นะเพราะฉังบ่กเพราะว่าน้ำปลาดาวพี่ยิ้มหมั่นสีมันแบบสุด,ดยอดเลยอ๋อเหรอเป็นแบบไหน Han er god og god.